อนุโมทันตุเต สยัง เย จิมัง นะ ปะชานันติ เทวา เตสัง นิเวทยุง มายาทินานะปุญญานัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ สัพเพอเวราสุขชีวิโน เขมัปปทัญจะปะพนตุเตสสะชิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งส่วนบุญมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิต่างเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของข้าสัตว์เหล่าของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมารดาและภรรยา ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมารดาและภรรยา และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหารตลอดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงจงเปี่ยมด้วยอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ